วันนี้ไม่ใช่แค่มาอดข้าวแบบเฉยๆ เพราะว่าธรรมะน่ะได้เปิดแบบฟอร์มที่ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับไลฟ์วันนี้ แล้วก็ส่งภาพอาหารแบบน่าหม่ำก็คือทีแรกอะธรรมะคิดว่าคงจะมีคนส่งมาให้นิดหน่อย 5 ภาพ 10 ภาพ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่าตอนนี้มีคนส่งภาพอาหารมาให้เท่าไหร่ 44 ดูไปพร้อมกันค่ะ ตอน5 ทุ่มกว่านี่แหละมานั่งดูภาพอะไรน่าอร่อยอร่อย แต่อะไรมันจะเป็นน่ากินมากกว่าทามะล่ะเนาะ เฮ้ยเมนูนี้ทามะว่ามันก็ดูน่ากินนะคะทามะก็ชอบกินกะเพราเหมือนกันยิ่งกะเพราที่แบบว่าน้ำเยอะๆแต่ว่ามันยังทำอะไรทามะไม่ค่อยได้ค่ะก็เฉยๆนะคะขอให้ทามะเจอภาพเยิ้มๆทามะก็อยากจะเยิ้มเหมือนกันนะคะวันนี้ เฮ้ย ภาพนี้เหรอทงคัตสึก็ น่ากินดีนะคะแต่ว่ากินหมูทอดตอนดึกๆมันก็อ้วนเอาสิอยากกินอันข้างซ้ายหรืออันข้างขวากันคะทุกคนเอามาวัดความน่ากินกันข้างซ้ายหรือข้างขวาขอบคุณทุกคนที่เลือกทางขวาส่วนใครเลือกทางซ้ายก็ เดี๋ยวจะโดน